ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความสุขบ้าง ที่เราพูดเราคิดถึงความสุขสบายนะเราเคยคิดถามตัวเองหรือเปล่าว่าอะไรคือความสุขสบาย มีบ้านหรูหราใหญ่โตมีรถยนต์ขี่หลายยี่ห้อมีสวนไม้ประดับมีห้องแอร์ มีห้องลายครามเก็บของเก่าอวดความเป็นเศรษฐีมีตู้เย็นโทรทัศน์มีทุกสิ่งที่ต้องการ เหมือนอยู่ในวิมาน มองลงไปที่กระท่อมปลายนาโน้นเนี่ยสามีแบกจอบคันไถกลับจากไร่นา มาดื่มน้ำผลขันใหญ่ที่ภรรยาตั้งไว้ให้ พักพอหายเหนื่อยก็ไปอาบน้ำที่ท้องร่องข้างบ้านกลับมาภรรยาก็จัดการปูเสื่อเก่าๆที่นอกชาน ยกข้าวใส่กะละมังมาตั้ง ลูกกลับจากโรงเรียนมาถึงแล้วสามพ่อแม่ลูกก็เข้าล้อมวงเสร็จแล้วสามีก็เอามือลูบท้องบอกเออสบายเหลือเกินแถมหยิบยามวนใบตอง